ครับ สวัสดีครับ วันนี้กับผมนายสุริยะสมพรนะครับ นักศึกษาปริญญาโทเอกบริหารการศึกษารหัส หก สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า วันนี้ได้มานำเสนอคลิปวิดีโอนะผ่านกระบวนการเรียนรู้ในหัวข้อการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับครู เพื่อจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างกำลังได้รับความสนใจอยู่ในศตวรรษนี้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ครับผมท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชท่านได้กล่าวไว้ว่าการส่งเสริมการเรียนรู้ของครูในยุคนี้ อยากให้คุณครูรวมตัวกันเรียนรู้จากการทำงานประจำ ซึ่งนั่นก็คือหน้าที่ครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งครูต้องมาเน้นสอนสาระวิชา แต่เน้นพยายามสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการเรียนแบบให้ผู้เรียนลงมือทำ วิธีการนี้เราเรียกว่ากระบวนการ พี แอล ซี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Professional Learning Community นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะได้ยินคุ้นหูกันมากขึ้นครับ นั่นก็หมายความว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องเลิกคิดที่จะพัฒนาครูโดยการจับครูมานั่งอบรมหลักสูตรตามที่จัด ควรจะเอางบประมาณเนี่ยสนับสนุนให้เกิดกระบวนการจัด พี แอล ซี ของครูให้มากขึ้น โดยครูต้องพัฒนาการเรียนรู้ที่เรียกว่า learning ไม่ใช่ training นะครับ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์ท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ คำว่า learning ในที่นี้ก็หมายถึง in service learning ก็คือการเข้าถึงการบริการความรู้นะครับ โดยอำนวยการสอนกันและกัน เอื้อกันและกันอย่างกัลยาณมิตร หรือที่เราเรียกว่า พี แอล ซี กันนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่าการที่จะพัฒนาภาพลักษณ์ทั้งระบบของการพัฒนาครูนั้น สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาเลยก็คือต้องกลับมามองย้อนไปที่สิ่งแหล่งที่ผลิต นั่นก็คือคณะศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์นั่นเอง เพราะว่าเดิมทีแต่ก่อนเราจะผลิตครูมุ่งออกมาสอนกันตามตารางเรียนตามหลักสูตร แต่ปัจจุบันนั้นท่านบอกว่าประเทศที่ดีครูควรมีคุณภาพที่ผลิตครูให้ตอบโจทย์ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะแต่ก่อนสอนแบบก่อนผลิตแบบก่อนเขาเลิกทำกันไปแล้ว แล้วเราต้องหันมาผลิตครูเพื่อตอบโจทย์ผู้เรียนให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเคยมีท่านศาสตราจารย์ท่านก็ได้เข้าโครงการวิจัยร่วมกับสพท โดยมีได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวิจัย ท่านบอกว่าปัจจัยที่มองเห็นนะครับที่เอื้ออำนวยการผลิตครูหนึ่งนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำหนักจากการ training เช่นอบรมอบรมอบรมให้เปลี่ยนไปสู่การ learning ที่เป็นเวิร์กช็อปเป็นการปฏิบัติมากขึ้น สองนะครับ ฝึกครูให้มี twenty-first century skill ให้มากๆ เพราะ มันมันมีความจำเป็นสำหรับการเรียนการเรียนสอนในศตวรรษนี้ แล้วก็ฝึกให้ครูมีความเป็นผู้นำ นั่นก็คือ facilitating นะครับ เน้นการเป็น coaching เพิ่มทักษะนี้เข้าไปให้เยอะๆนะครับ สาม เปลี่ยนวัฒนธรรมความเป็นครูจากสอนคนเดียวครูคนเดียวกับบ้านคนเดียวนะครับ ให้มาเอื้ออำนวยกันเป็นทีม สร้างทีมการเรียนรู้ สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านลงมือการปฏิบัติ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับนะเพราะนั้นเขาก็เลยมองเห็นว่าถ้าถ้า training ถ้าสวทหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการจัดอบรมให้ครูในรูปแบบ training สิ่งที่ครูจะได้ก็คือแค่ความรู้มือสองครับ explicit knowledge ก็คือความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากวิทยากร แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นการฝึกอบรมในรูปแบบ learning สิ่งที่ครูจะได้รับก็คือความรู้มือหนึ่ง เช่นการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปและให้ครูร่วมถอดบทเรียน ถอดสิ่งที่ได้เรียนรู้วิเคราะห์สังเคราะห์ ครูก็จะเกิดองค์ความรู้ใหม่ หรือที่เราเรียกว่า tacit knowledge เป็นความรู้ใหม่เลยสำหรับครูคนนั้น และเขาจะจดจำไปตลอด ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดองค์ความรู้มือสองค่อนข้างน้อย เพราะว่าการทำแบบนี้ครูจะได้รับความรู้ด้วยตัวเองเต็มๆครับ โดยจะสามารถอธิบายได้จากพีระมิดแห่งการเรียนรู้ได้ดังนี้ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ สามเหลี่ยมนี้คือ learning pyramid นะครับ ยอดบนสุดนะครับที่จะเล็กๆเลยนะครับ ก็คือการเรียนรู้ที่ได้น้อยมาก ก็คือการเรียนรู้จากการจดนะครับ จดบันทึกนะครับ จดบันทึกนะครับ ถ้ามีการอ่านด้วยก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับเลคเชอร์ก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าฟังด้วยนะครับ ดูด้วยก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะให้มากขึ้นหน่อยก็คือสาธิตนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฝึกทำด้วยสาธิตด้วยก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็แค่เป็นการรับรู้ครับ เป็นการรับฝ่ายเดียวครับ ครูก็จะได้แค่รับรับเข้ามา ซึ่งมันอาจจะไม่ได้จดจำถาวรเท่าไหร่นัก แต่ถ้าจะให้จดจำถาวรต้องมาดูสีเหลืองครับ ท่านก็บอกว่าเนี่ย ถ้าอยากให้การเรียนรู้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องมีการปรึกษากันครับ discuss กันครับ เป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนกันครับ ถกกันครับ ผ่านกระบวนการที่หลากหลายครับ แล้วก็จะเกิดการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้น เยอะขึ้นมาอีกนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็คือการทดลองลงมือทำครับ จากคำแนะนำต่างๆ เอามาลงมือทำสิ มันได้ผลจริงไหมนะครับเนี่ย การเรียนรู้การรับรู้จะเกิดขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้สำคัญคือนำไปใช้ครับ ครูต้องฝึก ฝึกเป็นครูนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ แล้วครูจะรู้ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยมีประโยชน์หรือว่าได้ผลจริงไม่ได้ผลจริง แล้วจะเกิดการเกิดเป็นความรู้ที่เรียกว่า tacit knowledge ความรู้มือหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้น ห้า คำถามหลักสำหรับครูในการออกแบบการเรียนรู้ในศตวรรษนี้นะครับ หนึ่ง ครูจะต้อง ถามตัวเองให้ได้ว่า หนึ่ง สอนแบบนี้ต้องการให้นักเรียนได้ทักษะอะไรและความรู้อะไรที่จำเป็นสำหรับเขาบ้าง สอง เราจะจัดการเรียนรู้อย่างไรให้ผู้เรียนได้ทักษะเหล่านั้นนะครับ สาม แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาได้ นะครับเมื่อสอนไปแล้ว สี่ แล้วเราจะทำอย่างไรกับนักเรียนที่ยังไม่ได้ และก็ ห้า เราจะทำอย่างไรกับนักเรียนคนที่ได้และเก่งกว่าคนอื่น นี่คือคำถามสำหรับครูเลยนะครับในการออกแบบการเรียนรู้ในศตวรรษนี้ ซึ่งจะแตกต่างจากแต่ก่อนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าโลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนทำให้เด็กเปลี่ยน เด็กสมัยนี้ไม่ได้เรียนความรู้และข้อมูลสำคัญเฉพาะจากโรงเรียนอีกต่อไป หรือกล่าวให้หนักยิ่งขึ้นได้ว่าสมัยนี้นักเรียนรับความรู้จากโรงเรียนเป็นแหล่งรอง ไม่ใช่แหล่งหลัก แต่แหล่งหลักของเขาคือเขารับจากสังคมโดยรอบ โดยเฉพาะจากสื่อมวลชนและอินเทอร์เน็ต พอได้ฟังอย่างนี้แล้วก็น่าตกใจนะครับ แล้วครูจะอยู่ตรงไหนครูจะทำอะไร นะครับ อันนี้ก็น่าคิดครับ สิ่งที่ต้องพัฒนาครูอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ อันนี้กระทรวงศึกษาธิการต้องพิจารณาครับ เน้นทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเน้นครูให้เป็นโค้ชครับ ไม่ใช่ผู้สอนครับ เป็น coaching ครับ สอง พยายามฝึกทักษะสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ครับ ฝึกให้ครูเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามนะครับ นะฮะ เรียนรู้ร่วมกันเป็นทีมนะครับ ระหว่างการทำงานเพื่อพัฒนาให้เกิดคุณภาพนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องครูต้องมองในด้านหนึ่งก็คือ สาม ก็คือ เน้นทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนั่นก็คือ สาม อาร์ เจ็ด ซี ครับ สาม อาร์ ก็คือ reading ครับ เด็กต้องอ่านออกเขียนได้ อ่านได้นะครับ อ่านออกไม่พอต้องเข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็มีอ่านได้ได้หลายภาษานะครับ สอง นะครับ writing ครับเขียนได้วิเคราะห์เป็นสังเคราะห์เป็นนะครับ ต่อยอดเป็นนะครับ สาม arithmetic ตัวที่ สาม คิดเลขเป็นนะครับ ต่อยอดได้นะครับ นี่คือ สาม อาร์ ส่วน เจ็ด ซี นะครับ critical thinking นะครับ problem and solving ก็คือ การคิดอย่างมีวิจารณญาณและก็สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ อันที่สอง creativity แล้วก็ innovation ก็คือความคิดสร้างสรรค์และก็นวัตกรรมใหม่ๆ อันที่สามนะครับ cross culture understanding goal นะครับ มีความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ อันที่สี่ collaboration teamwork แล้วก็ leadership ก็คือการเข้าใจสังคมทำงานเป็นทีมนะครับ ฝึกความเป็นผู้นำนะครับ อันที่ห้านะครับ communication information media and literacy ครับ ก็คือการสามารถจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆรวมไปถึงการสื่อสารนะครับ อันที่หกครับ computing ไอ ซี ที literacy คือทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และก็ ไอ ซี ที ซึ่งทุกวันนี้ค่อนข้างมีบทบาทเยอะมากเลยนะครับ อันที่ เจ็ด ก็คือ career and learning skill ทักษะอาชีพแล้วก็ทักษะแห่งการเรียนรู้ นี่คือ เจ็ด ซี ครับ ที่ครูจะต้องเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปออกแบบการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถมีและเกิดขึ้นได้ โดยที่เขาไม่ต้อง ไม่ต้องอ่านหนังสือ แต่เขาก็ต้องเข้าใจเป็นทักษะพื้นฐานนะครับ เพราะนั้นสี่ทักษะที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ยุคใหม่หนึ่งครูต้องรู้จักการตั้งคำถามครับ โดยคำถามไหนไปให้ถึงเป้าหมาย โดยเด็กจะต้องรู้จักแก้ปัญหาด้วยตนเองได้ สอง ทักษะการสอนให้ผู้เรียนสามารถแสวงหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง พร้อมทั้งลงมือปฏิบัติได้ครับ สาม ทักษะในการคัดเลือกความรู้ตามสภาพแวดล้อมที่ทำได้จริงนะสามารถแยกแยะว่าความรู้นี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ สี่ ทักษะการสร้างความรู้และการตรวจสอบคุณภาพความรู้ เมื่อเขาเจอคำตอบแล้วความรู้ของเขานั้นจริงหรือไม่จริง เอาไปใช้ได้ระดับไหนนะครับ ห้า ทักษะการสอนที่ให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์เพื่อให้ได้ข้อสรุป พร้อมทั้งเกิดความคิดรวบยอดนะครับ หกครับ ทักษะการสอนให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ความรู้เอาไปต่อยอดได้ เช่นทำไข่เป็น เจียวไข่เป็น แล้วทำยังไงจะเกิดมูลค่า เด็กต้องต่อยอดได้แบบนี้ แล้วก็อันที่เจ็ดครับ ทักษะการประเมินผล ทำแล้วดีไหม ขายเป็นยังไง ถ้าเราจะขายแล้วมันจะได้เรื่องไหม เด็กก็ต้องมีการประเมินผลสิ่งที่เขาทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ต้องทำตามข้อกำหนด เราก็มาดูเลยนะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องเน้นครูอะไร ตามโรดแมพหรือว่าไทม์ไลน์ลักษณะนี้ครับ หนึ่ง ประเมินสมรรถนะก่อนการพัฒนา ต้องรู้ว่าครูคนนี้ถนัดอะไร มีความชอบอะไร mindset ที่เคยเกิดทิ้งไปก่อน มามองที่เป้าหมายเป็นหลัก สอง หลังจากนั้นจะทำเอกสารหลักสูตรคู่มือ พร้อมทั้งวิธีการดำเนินการในการพัฒนาครูครับ สาม สร้างระบบ coaching และ mentor นะครับ ฝึกให้ครูเป็นทั้งผู้อำนวยการ และก็ผู้อำนวย ผู้สะท้อนให้คนอื่นได้นะครับ ห้า พัฒนาครูในรูปแบบ classroom ไม่น้อยกว่า ห้า วัน คือฝึกที่เป็นห้องเรียนจริงๆนะครับ โดยที่ไม่ได้เน้นแค่ทฤษฎีลงมือปฏิบัติสาธิตกันจริงๆจังๆเลยนะครับ ห้า ฝึกปฏิบัติแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฝึกนิเทศ สะท้อนคนอื่นให้คนอื่นนิเทศ แล้วตัวเองก็ไปนิเทศคนอื่น แล้วก็มองย้อนกันกลับไปกลับมาอย่างน้อย สาม ครั้ง แล้วเขาจะเข้าใจคำว่าการนิเทศเกิดขึ้น และที่หกอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าทำได้นี่ครูจะเป็นครูมืออาชีพเลยก็คือการทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคลิปดีๆนะครับ ที่รับชมคลิปดีๆ จากสิ่งที่ผมได้มานำเสนอวันนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับวงการการศึกษาสำหรับคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ